ค่ะ
มาฝันอีกเด้ถ้า
ฮะ
ที่บอกพวกเจ้าไปน่ะมาฝันมื้อเลขออก
บ่
แต่ว่าเจ้าของบ่มีเวลามาเว้าให้เพิ่นนี่ก็บ่อยู่บ้าน
นี่ เจ้า
ฝัน
คำ
โทษ
มาจากไหนเจ
พ้องอ่ะ ทูนแห้งหลาย
ศูนย์หลาย
ศูนย์ให้แฟน
จ้า
บัดนี้ขายของอยู่หน้าร้าน เพิ่นก็ไปถามอยู่หน้าร้านก็เลยบอกว่าเสื้อเด้อ06มื้อเนี่ยโตเดียว
ครับ
เพิ่นพากันห้องเบิดหมู่บ้านเลย
ป๊าด
เออ ป๊าดไปขี่รถไปใส่เพิ่นก็เอิ้นใส่
เจ๊บอกเขาว่าจังใดก็
ให้ซื้อ06ตัวเดียว
ให้ซื้อเอาตัวนี้ตัวเดียว
จ้า
อันนี้คือมือใด
คือมือเลขออกฝันในคืนมือเลขออก
อ๋อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะคะ FC
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เจ๊แพรเจ๊แพร 1,000,000%
เอานั่งเจนั่ง
อ่ะนั่งก่อนครับ
มีของฝากมาให้อยู่
โอ้ย
นั่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีไอ้บางทองนะครับ
เอา ครับผม
อ้ายพ่องพ่องพี่น้อง
อันนี้ก็เลขลับนะครับ
อันฝากคนนี้เนาะฝากคนนี้
จะฝากให้อยู่เดี๋ยว
เลขลับอิสราเอลนะครับ
หมุนกล่องกัน
เอา
อ่ะนะคะ
เลขลับอิสราเอลก็
FC
เอะ
แม่นมากนะครับ92เจ๊แพร06นะครับ
อืม ได้ไร
อ่ะ
เอาหน้าเจ๊แพรบ่
เสียง
เจ๊แค่
เอา
คุณๆนะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องทั้งใดวะ
อ้าว แค่นั้น
<laughs> อ้าวทำไมไม่มาล่ะคะ
เสียงคุณๆนะ
เสียงคุ้น
เสียงคุณๆเด้อ
ถามว่า
มันทกา
อัดอยู่ไหม
เดี๋ยวอด
ถ่ายอยู่ปะ
อีกสามแต่กัน
คนรับประเทศได้นอนนะครับ
เออ
เป็นยังไง
เราคุยโทรศัพท์
เอา
อยู่ประเทศสวีเดนก็ยังโทรมาหาเขาอยู่นี่
โอ้
ข้างแค่นอ
โอ้ไม่ต้องรับต่างประเทศ
บ่มาหากันเลย
เออ
พี่น้องเห็นเจ๊แพ้ตัวจริงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เจ๊แค่บ่มีแอบบ่มีนุชให้ทางไก่แน่บ่จักตัวนึง
อุ้ยผมก็ออกได้มือเดียวแหม
เออ
บ้านได้นั่นเลย
ได้เนาะ
แต่เป็นอาทิตย์ก็สิได้อยู่อันนี้อันผมก็มือเดียวแหม
มันไผถึงน้ำบอเนาะเจเนาะ
จ้า
เอาให้
แต่ว่า FC น่ะพากันถือหลายปันได
คักๆปานไหน ค่ะ
ประมาณจังเลยค่ะเจ๊ค่ะ
ประมาณจะมือ
เดี๋ยวประมาณอีกจักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวห้ามื้ออื่นโทรหาเพิ่นเพิ่นจะหาเพิ่นได้มาก่อน
ให้ FC ติดตามเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเมื่อนี้ก็17นึงเนาะ
จ้า
เดี๋ยวไปไหนค่อยจะติดตามเรื่อยๆค่ะเจ๊ค่ะ
จ้าจ้า
โอเค โอเคครับ
โอ
เห็นนะกำลังตั้งกล้องอยู่กำลังตั้งกล้อง
้เนาะพี่น้องอ่ะ
สวัสดี
อยู่
โอเคโอเค
ครับสวัสดีครับมลทกาญ
ทางนั้นก็อัดคลิปกับพี่น้องทางนี้ก็อัดคลิปเจ้าคนดังเลยเดี๋ยวนี้เจ
โอ้ย
เป็นจังไดเจ
โอ้ย
ค่ะ
มาฝันอีกเด้ถ้า
ฮะ
ที่บอกพวกเจ้าไปน่ะมาฝัน มือเลขออก แต่ว่าเจ้าของบ่มีเวลามาเว้าให้พอนี่ก็บ่อยู่บ้าน
บ่ นี่ เจ้า
ฝัน
ทำ
บ้านนี้
ครับ
ศูนย์แฮงหลาย
ศูนย์หลาย
ศูนย์ให้แฟน
จ้า
อ๋อ
บัดนี้ขายของอยู่หน้าร้าน เพิ่นก็ไปถามอยู่หน้าร้านก็เลยบอกว่าซื้อเอาเด้อ06มื้อเนี่ยโตเดียว
จ้ะ
ครับ
เพิ่นพากันห้องเบิดหมู่บ้านเลย
ป๊าด
อืม
เออ ป๊าดไปขี่รถไปใส่เพิ่นก็เอิ้นใส่
เจ๊บอกเขาว่าจังไดก็
ให้ซื้อ06ตัวเดียว
ให้ซื้อเอาตัวนี้ตัวเดียว
จ้า
อันนี้คือมือใด
คือมือเลขออกฝันในคืนมือเลขออก
อ๋อฝันวันที่16 เลย
ฝัน คืน 15
15
คืนวันที่15จ้า
เช้า16เลยบอกหมู่
จ้าก็เลยบอกเพิ่นไปขายปิ้งไก่เพิ่นเลยไปถาม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าจังใดก็ซื้อ06เด้อ ย้ายหนึ่งก็ถือ300เจ้าของร้านก็ถือ200เพิ่นพากันถือหลายอยู่
ป๊าดแสดงว่าถึงหมดบ้านเลยเจ๊
มื้อนี้เพิ่นก็เลี้ยงกาแฟ
บ่
<laughs> หนูบ่อยากนอนเลยมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงกาแฟ
ครับ
ก็แสดงว่าเจ้านี่ในความฝันนี่ฝันว่าศูนย์ก็เลยบอกให้ซื้อตัวเดียวหางเดียวคือ06
ศูนย์แฮง แม่น06คือว่าฝันศูนย์ให้แฟ
ค่ะ
นผู้ชายก็เลยตีว่า06ตัวเดียวโคโลเลย
ค่ะ
อ๋อเนาะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อ06เขาบัดเอา60ให้
โอ้
โอ้ยมาเฉียดหลายซะมาเปิดเบิ่ง60ตายว่ะ
จ้ะ
แม่ค้าจับผิดบ่ครับ
โอ้ฉันเสียใจอย่างหลาย
เสียดายเลย
เพราะว่าเขายัดใส่กระเป๋าเลยแม่นบ่ล่ะ
โอ้เขาบ่ได้เบิ่งคัก
แม่นกับว่าแต่เขาเอาให้นะ
จักใบ
2ใบ
โอ้เนาะเสียดาย
โอ้เสียดายยังว่าเสียดาย
FC มีไผถึกแหน่ FC คอมเมนต์มาในเด้อผู้ใดได้เบิ่งแหน่เพราะว่าคลิปเจแพ้นี่ก็คือ รับวงในเนาะเจตังเป็นผู้ถามเจแพ้เป็นผู้แรกเด้อพี่น้อง
<laughs> ย้อนเจตังกันละคนเลยฮู้จัก คนแถวสารคาม
จริงๆอะเจ้าบ่ให้เลขจักเทื่อเด้เขาจะว่าแม่นบ่
แมนอันคนสารคามบอกว่า
ค่ะ น่าจะได้
เออเฮาเบิ่งคลิปเกตังอยู่พะนะ ไอ้เกตังทายมึงติคนแรกแมน <laughs>
<laughs>
เราถาม
จริงๆเจ๊แพ้ก็บ่ได้อยากให้ได้พี่น้องมื้อนั้นเนาะเจเนาะ
จ้าเฮาเว้านั่งกันเว้าเล่นกันซื่อ
ค่ะ คุยกันก็เลยว่าโอ้ยเอานะ
แต่ว่าเจ้าของได้เลขมาแล้วนะแต่ว่าอยากเว้า <laughs> ย่านคนบ่เสีย
ค่ะ แต่ว่าถือว่าเป็นโชค
จ้ะ
FC ได้อค่ะพี่น้องเนาะเจ
จ้า
เพราะว่าเจแพ้เพิ่นถือว่าเพิ่นเผยเลขลับมาให้อะนะพี่น้อง
มันมักเข้าสู่งวดเด้มันสิผิดพลาดอยู่ประมาณงวดหนึ่งสองงวดนี่แหละ
เนาะ
เข้ามาตลอดเลยเด้เลขล้านเปอร์เซ็นต์อะ
แสดงว่า ครับ แสดงว่าเพิ่นให้มาโดนนะแม่นบ่ครับ
แม่น
อืมเพิ่งมาเปิด
แต่
จักงวด
เผย
ว่าเจ้าของบ่มักซื้อ
จัก
ครับ
จ้ะ
งวดติดเลยเจ
อันเพิ่นก็ให้มาซุงวด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เข้าหลัก เข้า
เลขวิ่งนี่เข้าตลอดบ่
วิ่งในเข้าตลอด
บ่พลาดเลยบ่
แม่นบ่เข้าตัวหนึ่งก็เข้าตัวหนึ่ง
จ้ะ
เพิ่นให้วิ่งจักโตส่วนมาก
แต่ว่ามักซื้อคือบนล่างเพิ่นก็ให้แค่สองหลัก
อื
งวดบ่หันเพิ่นให้ 0กับ6แม่นบ่
ม ค่ะ
งวดก่อนนี่เพิ่นให้5กับหยังล่ะมันก็ออก 52แม่นบ่
อืม
งวด
532
งวดก่อน52นั่นก็เพิ่นให้มาเก้ามันก็ออก09
อืมแมนแมนแมนค่ะ
อ๋อ
เลขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเจเนาะ
จ้าส่วนมากมันสิออกบนล่างกันล่ะเราต้องคูณเอา
ค่ะ
ให้เป็นหลักนี่ก็โอเคอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้าคนซื้อวิ่งเขาก็มี
แม่นจ้ะ
คนบ้านก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อวิ่งได้เพิ่นก็ได้น้ำหลายบาทอยู่เพิ่นวิ่งเอาเลย
บางคนเขาเจ้าก็ซื้อได้ทุกอย่าง
แม่น
ซื้อวิ่งซื้อสองโตสามโตเพิ่นก็ซื้อได้
ผู้ให้นี่บ่ค่อยมักปานใดเพราะว่า
โอ้เจ้าอย่าเอาเถอะให้เอามาให้
ถ้าซื้อ
ให้
FC นี่
นี่มันสิบ่ออกของเพิ่นนะ
FC
โอ
ค่ะ
้
แต่ว่างวดนี้มันเป็นหยังมาฝันเกี่ยวกับศูนย์เจ้าของ
อันนี้ก็คือฝัน
ฝันย้ำ
มือเลขออกเนาะ
ฝันเลย
อืม
มื้อคืนในเลขออกเลยคำพ้องบ่อยู่สิมาบอกบัญชีรถมาบ่เห็นเขา เน็ตบ้านก็เบิดบ่ทันออกเสียฮอดกับเน็ตบ้านผู้ใดโทรหาก็บ่ได้
โอ้ เนี่ยพี่น้อง เน็ตบ้านเพราะว่า
หลับดีตอนนี้
<laughs>
<laughs> หลับจนลืมเติม
อันบ่มีเวลาไปเสียให้เพิ่น
อ๋อ
นี่ FC เพิ่นไลน์มาคำพ้องเฮ็ด
ค่ะ กับบ่แน่เด้เธอ
จ้า
FC เพิ่นโศกหมานเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดบุญน้ำเจเนาะเจ
จ้า อยากให้เพิ่นถืออีกอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเจนี่สิบ่ซื้อเนาะ
จ้าให้ FC ถือ
มันจัง บ่เสียเคล็ดเนาะ
จ้า
ค่ะ เอาสำหรับงวดนี้เป็นจังไดก็
เอาเมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยวกับบ้านผู้ใดดอกในบ้านนี่แหละ คนหลายหลายแต่ว่าบ้านไปถามบ้านเลขที่เพิ่น
อ๋อจ้ะ
จ้าเพราะว่า
อันนี้จะเป็นความฝันของเจ๊แพรแต่ไม่ใช่เลขลับนะ
จ้า จ้าเลขลับวัฒนามาจ้า
ค่ะ
อันนี้แค่ความฝันจ้ะ
ส่วนมากคนไหมาตอนไหนครับเจ
ฝัน
ลางเทื่อเลขออกแล้วประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์โทรถามเพิ่นเพิ่นก็สิให้หลักมา
ครับ
ค่ะ
ให้หลักมาก่อนแต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่เพิ่นสิให้นำก้นมาจ้ะ
อืมครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไกลมือ
ลางเทื่อถ้ามันตรงกันนี่มันมักเข้าจังซี่แหล้วเห็นบ่บนรางเลย
ครับ
เป๊ะเลยเนาะ
จ้ะ
แม่นโอ้ลางเทื่อมันจับคู่มานำกันเลย0กับ 6น่ะ
อืมอืม อืมแต่ว่างวดนี้
มาวันนี้มันมานำกันเลย
เป๊ะเลยเนาะ
จ้ามันเป๊ะนำกันเลย
โอ้เป๊ะเลยพี่น้อง
กอดข้อกันมาตัวนี้
กอดคอกันมาจังหวะ
06
<laughs>
จังหวะ
กอดข้อกันมากคักแน่เนาะ
แม่นโดนๆเที่ยมันมานำกันเด้
แล้ววันนี้เจ้าฝันอีกเด้อบัดนี้
มาฝันศูนย์คักศูนย์เนี่ยผู้ใดไปถามก็บอกแต่06เด้อ06เด้อ ยายหนึ่งโอ้ย พระแบบว่างานศพพระเพิ่นก็บ่ได้ซื้อจังซี่แหม
ตรงกันเป๊ะ อืม
ค่าติดงานนะครับ
ผู้ใดบ่ได้ซื้อเสียใจเลยเนาะเจ้าบอกเนาะ
จ้า จ้า โอ้ฉันขี่รถมามีแต่คนห้องใส่
แม่นจ้ะ
ถือหลายปานใดมีแต่คนอื่นละถือจ้า เจ้าของไปซื้อลอตเตอรี่เขาเอา60ให้
เขาก็คิดว่าเจ้าถือเขาก็ต้อง
สั่ง 06ได้ 60
จ้า
คิดว่าเจ้าถือแต่ว่าจริงๆอ่ะเจ
จ้ามีแต่คนห้องใส่
บ่ได้เนาะ
จ้า
ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้เป็นตัวกลับซ้ำ
โอ้ยจะเป็นดวงเนาะสนุกให้แต่
อ๋อ
FC ถือก็พอละ
เอาจังสี่ซะพี่น้องเอ้ยผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็คอมเมนต์มาแน่ให้เจ๊แพรแล้วมีกำลังใจแน่ว่าเออบอกไปก็มีคนถึกนำนะเจเนาะ
จ้า
ค่ะ
นะคะ เทื่ออันพี่น้องอยากเฮ็ดบุญก็มาทางนี่ล่ะติดต่อมาทางนี้ก็ได้นะคะเทื่อผู้ใดหมานหลายนะคะ
จ้า จ้า
หรือว่าผู้ใดยังบ่หมานในงวดที่แล้วเนาะ
จ้า
งวดที่แล้วก็คือ ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า
ค่ะ
06เข้าเต็มเต็มเต็มเนาะ
จ้า
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มือนี้เอาความฝันไปก่อนแม่นบ่ค่ะเจ๊
จ้า ความฝันนี่ก็บ่ได้ถามบ้านเลขที่เพิ่นเลย
ฝันว่าจะได้ก็ย้ำดู
ฝันว่าบ้านเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังคนหลายหลาย คนอย่างหลายแต่ว่าเพิ่นถามบ้านเลขที่เพิ่นเนี่ย
อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่บอกครับ
ยังบ่ได้เลยบ่
คนละหมู่
อ๋อ
คนละหมู่
จำบ่ได้แม่นบ่
ไปทำไป
จะบ่ทันไปถามเพิ่นแหม
ฮะ
ไปทำไป
โทร
บ่
มื่นเด้อ
ถ้าเฮากลับไปนี่เพิ่นก็นอนแล้วเนี่ย
มืออื่นมืออื่น
แน่
มื่นล่อเนาะครับเนาะ
มืออื่นรอแล้วพี่น้องเด้อมืออื่น
รอความฝันของเจ๊
ว่าต้อง
จ้าจ้าจ้า
แพรนะครับ
กระสันก็ต้องถามผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่10อยู่คนละหมู่
คนละหมู่
บูซีอีกต่างหาก
จ้า ฉันหมู่7
เฮาก็บ่อันนี้แหล้วเนาะ
ฉันเป็นลูกบ้านนั่นอิหยังก็พญาแก่นแหม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวพาผู้ใหญ่แกนเอิ้นใส่เนาะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ800,000เล็กก็มานะครับ
อ่ะ เอาบัดนี้พี่น้องเห็นหน้าเจ๊แพรแล้วนะคะเลขลับมีที่มาโอลับวงในเนาะ
จ้ารับวงใน
ลับวงในนะคะยังไม่ได้เด้อพี่น้องได้แต่ความฝัน
จ้า
แต่ยังไม่ได้ตัวเลข
ยังบ่ได้ตัวเลขยังมาถามบ้านเลขที่เพิ่นนะจ้า
เอาอายุเจ๊แพรถามอายุเจ๊แพรว่าเท่าไหร่
พ.ศ. 2515
อายุ
50
52 53บ่
ห้าแมน
52
53พอหนึ่งหาเป็นพี่เฮาปีหนึ่ง
โอ้ 155 52ย่าง 53
จ้า
จ้ะ
นะคะประมาณนี้นะพี่น้องเพราะว่าบ้านเลขที่ที่เจ๊แพรฝันนี่ก็คือยังบ่รู้นะคะ
ให้ล่อมืออื่นก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวเจมันจะไป
มื้ออื่นเจมาบ่เนี่ยมาเนาะ
มาก็ได้มาแต่จังซี่ล่ะเพราะว่ายามมื้อเช้าไป
มาโหลด มาโหลด
ทำงานเหรอครับ
จ้าไปปิ้งไก่ขาย
อืม ครับ
อ่ะโอเค
โอ้เป็นแม่ค้าขายใส่ครับเจเนี่ย
ฮะ
ขายตรงไหนครับ
มีหม่องมุมเหมือนโรงเรียนเนี่ย
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่บ่
อ๋อ
จ้า
ครับอืม
อ่ะโอเคพี่น้องนะคะจังใดขอบคุณเจแพรหลายๆเนาะที่เพิ่น
จ้าเดี๋ยวจะให้โชคให้หมานคือเก่าหั่นล่ะ
มาเว้ามาเล่าสู่ฟังแต่ว่าจังใดก็คือย้ำว่าได้คือเก่า
ได้คือเก่าจ้า
กะ